สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Black jack Men Style ผู้ชายไร้สาระนั่นเองนะครับผมกับรูปแบบใหม่ของรายการเรานะฮะ
Black Jack Man Style ไร้สาระค่ะ ใช่ ใหม่มาก
เปลี่ยนจาก Men Style เป็น Black Jack Men Style ผู้ชายไร้สาระ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้เนื้อนี่เลยนะครับ
เราก็แบบว่าเปลี่ยนสถานที่ด้วย
ถูกต้อง
ปกติเราจะอยู่แบบในสตูดิโออะไรแบบนี้ อยู่กับพี่นิวอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> ใช่ฮะ
มานอกสถานที่มีเอมิด้วย
แอมมี่มาด้วยนะครับดีใจมากเลยซองกับบิ๊มหายไปแล้ว
ใช่แล้ว ใจมาก เฮ้ยแต่ตื่นเต้นมากเลยอะ
อะ
ไม่เคยทำในสไตล์ไงมันเลยรู้สึกแบบเกรงไปหมดแบบตื่นเต้นอะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเชื่อไหม
ไม่เคยทำ ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่เชื่อ
<laughs> จริงๆคือแบบ
<laughs> เราก็เก่งเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรรายการเราแบบใหม่มากๆเลยก็คืออย่างที่เห็นนะฮะพิธีกรก็จะมี2คนด้วยกัน
เกรงเหรอเออ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แต่รับรองว่าความมันเนี่ยไม่ลดลงไปตามแน่นอน
ถูกต้องนะคะเรื่องราวแบบเดิมๆในเรื่องของเทคโนโลยี
นะฮะ กับช่วงของเราช่วงแรก
อัปเดต gadget อะไรแบบนี้
Hot Issue นะครับก็จะมี
อืม
IT นวัตกรรมใหม่ๆนะฮะรถยนต์กลไกต่างๆที่คุณเนี่ยควรต้องรู้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะอัปเดตทุกอาทิตย์เลย
อืมใช่ ค่ะ ใช่ เออพอรู้ปุ๊บก็รีบไปซื้อเลยอะไรแบบนี้ จะได้เป็นผู้ชายที่ทันสมัยอะไรแบบนี้ต้องมีตังค์ด้วยนะ
ถ้ามีตังค์ <laughs> ถ้ามีตังค์ก็ซื้อได้อยู่
อืมนะคะ
นะครับอีกช่วงหนึ่งของเราครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนี่คือช่วง
อืม ค่ะ
Black Jack 100 คน 100 สไตล์นั่นเอง
ใช่แล้วช่วงนี้เอมินำเสนอมาก เป็นรูปแบบใหม่ล่าสุด คือเราจะไปค้นหาผู้ชายที่แบบเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำอยู่ เอออาจจะแบบเป็นดารานักแสดงก็ได้ นักธุรกิจที่รวยที่สุด
โอ้โหฮะ
หรือว่าจะเป็นแบบว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องดับเพลิงแบบคุณนิว
ก็ได้เหมือนกันครับ
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแปลกไง
แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าไม่เอาแต่คนรวยอย่างเดียวไม่ต้องห่ล่อไม่ต้องรวยเรียนไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างคุณนะฮะมีความสามารถด้านต่างๆชอบด้านการสัก
เออ ว่า ใช อืม อืม ใช่ ค่ะ
ชอบแต่งรถเก่าอะไรอย่างนี้แล้วทำได้ดีทำได้เด่นทำได้โดนเนี่ยนะครับจะจับมาสัมภาษณ์ให้เห็นกันไปเลยว่าคนอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
อืม ต้องสักด้วยนะ เออ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ เราก็จะไปเจาะลึกไลฟ์สไตล์เขาว่าเขาเนี่ยทำยังไงถึงแบบว่าจะถึงประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช
ร่วมถึงแบบว่าไปแบบดูด้วยว่าเขาเนี่ยสะสมอะไรเก๋ๆไหม
โอ้โหนะเรียกได้ว่าถ้ามีดีสักอย่างเนี่ยชนะได้ทุกอย่างนะ
เออ แน่นอนก็ถือว่าเป็น Black Jack ไง Black Jack เนี่ยถือเป็นไพ่ที่แบบว่าชนะทุกสิ่งเลยนะ
โอ้โหเล่นไพ่บ่อยนะเนี่ย
เออเออใช่ทุกอย่างเลย
<laughs> คุณผู้ชมครับแต่ก่อนจะไปถึงช่วงนั้นนะฮะช่วงแรกของเราเนี่ยนะครับ Hot Issue ในวันนี้นะฮะจะนำเสนอเกี่ยวกับรถยนต์
เออ ใช่ค่ะ อืม โอ้ย
กลไกต่างๆหนุ่มๆชอบแน่นอนนะครับ
ตายแล้ว
วันนี้เป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์นั่นเองคุณผู้ชมครับ
อืม จริงเหรอ
พูดถึงมอเตอร์ไซค์สักคันนึงเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเฮ้ยแค่เป็นแบบว่าเอาไว้ขี่ไปที่ต่างๆซอกซงซอกแซกไปตามตอกซอกซ่อยแล้วก็ราคาถูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
อืม เฮ้ย ใช อืม บ้านมอเตอร์ไซค์แพงก็มีนะ
ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่รักมอเตอร์ไซค์ยิ่งกว่าลูกตัวเองซะอีก
เออ ใช่รักกว่าภรรยาตัวเองก็มี
โอ้ขายเมียทิ้งไปซื้อมอเตอร์ไซค์ก็มีหลายคนเหมือนกัน
หลายคน อันนี้ไม่น่าคบนะ
นะครับเอาเงินมาแต่งมอเตอร์ไซค์ดูแลนะฮะประคับประคองโอ้โหต้องล้างเช้าล้างเย็นทุกวันพวกนี้เรียกได้ว่ารักมอเตอร์ไซค์มากๆนะครับแล้ววันนี้นะฮะเอาใจขารักมอเตอร์ไซค์หน่อยละกันนะครับกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะจากการแต่งมาอย่างสวยงามนะครับที่มีชื่อรุ่นว่า
<laughs> อา ค่ะ อืม ใช่อย่างกับลูกชาย อืม ถูกต้อง อืม ค่ะ อืม
Hammerhead Industry นั่นเองนะครับ
หุย
จากสำนักแต่งที่มีชื่อว่า V7 Forward
โอ้โห ฟังชื่อแล้วต้องแพงมากๆแน่เลยอ่ะ
แพงแน่นอน
มันมีอะไรดีอะคะพี่นิว
โอ้โหมีดีมากมายนะครับ เพราะอย่างคันนี้นะครับ Hammer 7 คันนี้นะครับ เป็นรถที่เรียกได้ว่าแต่งโดยคุณเจมส์
อืม
Hammerhead เป็นเจ้าของสำนักแต่งรถที่เก่งที่สุดของอเมริกาแล้วอ๋อแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ที่ชื่อดังมากด้วย
อ๋อ อ๋อก็คือ อือหือ
ถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
Hammerhead Industry เนี่ยนะครับไปชมพร้อม
อืม
ๆ กันเลยดีกว่าครับ
ไปดูเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์รุ่นที่นำมาแนะนำกันในวันนี้ คือรุ่น V7 Wayward เป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางที่ใช้โครงเดิมของ Moto Guzzi V7 Classic มาปรับแต่งเพิ่มเติมเสริมลุคให้ดูทรงพลังมากขึ้น และพร้อมลุยไปได้กับถนนทุกสภาพผิว ตัวรถเกือบทั้งคันใช้สีเงินตัดกับสีดำที่ช่วยให้รถดูคลาสสิก พร้อมกระเป๋าช่องเก็บของที่อยู่ข้างตัวรถ ชนิดกันน้ำฝนได้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 744 cc V-Twin ที่จะทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้อย่างเพลิดเพลินบนท้องถนนในเมือง หรือถนนโล่งๆ ตามเส้นทางในต่างจังหวัด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 15,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 400,000 กว่าบาท ทางร้านจะใช้เวลาในการ modify รถราว 60 วัน ดังนั้นสิ่งนักบิดคนไหนอยากสั่งทำก็ต้องเผื่อเวลารอด้วยนะคะ เพราะทางร้านเขาเน้นเรื่องคุณภาพจริง ๆ และอีกคันหนึ่งที่จะขอแนะนำเป็นรถจักรยานยนต์ที่สามารถจะทำให้จิตใจของคุณสั่นคลอนได้อย่างแน่นอนกับ 2013 Kawasaki Z1000 เป็นซูเปอร์ไบค์สไตล์ naked ที่ Cycle World Magazine ยกให้เป็นที่สุดของมาตรฐานสำหรับรถจักรยานยนต์ 2 ปีติดต่อกัน มาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Kawasaki Z1000 เพียงแค่เห็นในรายละเอียดก็รู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งที่มีการปรับโฉมใหม่ ออกแบบให้ดุดันมากขึ้นในชุด cowling หน้าที่ลู่ลมแบบ dynamic รวมถึงชุดไฟหน้าใหม่ และการออกแบบชุดครอบโช้คหน้าที่ลดแรงเสียดทาน เพิ่มพื้นที่การไหลเวียนของอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้รวดเร็วขึ้น เฟรมอลูมิเนียมแบบท่อคู่ที่เริ่มออกมาใช้กับ Z1000 นั้น มีแนวคิดที่คล้ายกับการออกแบบเฟรมของ Ninja ZX-10R ที่ส่วนของเฟรมจะวางอยู่ด้านบนเครื่องยนต์ ซึ่งมีส่วนให้โครงสร้างโดยรวมของรถมีมิติที่แคบ ช่วยให้เข่าหนีบรถได้ง่าย ส่งผลสำหรับการขับขี่และควบคุมที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์ดิจิตอลโทนสีส้มสะดุดตาบอกค่าความเร็ว รอบการทำงานเครื่องยนต์ ระยะทาง เกณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิง และนาฬิกาสามารถปรับ 3 ระดับ สำหรับระบบการกระเทือนหลังวางตำแหน่งโช้คและกระเดื่องไว้ด้านบนสวิงอาร์ม จากตำแหน่งที่วางช่วยให้โช้คอยู่ห่างกับท่อไอเสียทำให้ความร้อนไม่ส่งผลกระทบกับน้ำมันภายในโช้ค จึงทำให้โช้คทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์แบบ 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์วขนาด 1,043 ซีซี หัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้กำลังและแรงบิดที่สูง ระบบไอเสียแบบแยกส่วน ปลายท่อเก็บเสียงแบบท่อคู่สองข้าง และออกแบบให้สั้นลง ให้เห็นล้อหลังเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น โช้คอัพหน้าหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตร ปรับระดับการซับแรงกระแทกได้ ให้สมรรถนะในการใช้งานเช่นเดียวกับแบบสปอร์ต ควบคุมรถได้ง่ายทั้งบนถนนและทางเขา เพิ่มความสบายในการขับขี่ในเรื่องของความปลอดภัยกับระบบเบรกมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้า ดิสเบรกเดี่ยวหลังที่สามารถหยุดรถได้ดั่งใจ โดยในประเทศไทย Z 1000มีให้เลือกเพียงสีดำสีเดียวเท่านั้น และราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาท บอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่าสำหรับ Z 1000ที่จัดเต็ม กระแทกใจทางรูปลักษณ์และประสิทธิภาพของเครื่องยนต์สำหรับใครที่ได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าน่าอิจฉาเป็นที่สุด ต่อไปเป็นนวัตกรรมของรถยนต์ตัวใหม่ของทางค่ายเชฟโรเลตซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเปิดจำหน่ายในบ้านเราเร็วๆนี้ เพราะเรียกได้ว่าเมื่อถึงงานมอเตอร์โชว์ มอเตอร์เอ็กซ์โปเมื่อไหร่เหล่าบรรดาค่ายรถต่างๆ ก็แห่ออกมาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ อย่างค่ายรถยักษ์ใหญ่จากอเมริกาอย่างเชฟโรเลตก็ไม่น้อยหน้า เปิดตัวรถ MPV 7 ที่นั่งกับเชฟโรเลตสปินรุ่นใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 มีนาที่ผ่านมานี้เอง เชฟโรเลตสปินได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยทีม GM บราซิลเป็นรถ MPV 7 ที่นั่ง ออกแบบมาเพื่อตอบสนองด้านความกว้างขวาง สะดวกสบาย อเนกประสงค์ ประหยัดน้ำมัน พร้อมสมรรถนะการขับขี่ และการควบคุมที่เหนือชั้น ตลอดจนดีไซน์ทันสมัยและสมบุกสมบัน รูปลักษณ์ภายนอกของสปินโดดเด่นด้วยกระจังหน้า Dual Pod เอกลักษณ์เฉพาะของเชฟโรเลตด้วยลายที่ชัดเจนทำให้รูปลักษณ์ของสปินมีความโดดเด่นและทันสมัย สัดส่วนตัวถังจากช่วงด้านข้างตัวรถที่สูงทำให้ตัวรถดูใหญ่กว่าที่เป็น และสะดุดตามากขึ้นสะท้อนตัวตนความเป็นแบรนด์เชฟโรเลต ห้องโดยสารรองรับผู้โดยสาร 7 ที่นั่งอย่างสะดวกสบาย ด้วยกลิ่นอายแบบสปอร์ต มีการย้ายเบรกมือเพื่อเปิดพื้นที่สำหรับช่องวางแก้ว เบาะที่นั่งสามารถพับได้ 23 รูปแบบ ยังมีช่องเก็บของภายในห้องโดยสารมากถึง 32 ช่องเลยทีเดียว มีระบบปรับอากาศแบบแยกส่วนหน้าหลัง เครื่องเสียงแบบ CD MP3 ลำโพง 4 ตัว พร้อมระบบเชื่อมต่อ USB และ Bluetooth ช่องเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยไฟหน้าแบบ Follow Me Home และระบบการขโมย แผงคอนโซลแบบ Two-Tone ที่ตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ช่วยสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียม มาตรวัดความเร็วของสปินเป็นแบบดิจิตอล ส่วนมาตรวัดรอบเครื่องยนต์เป็นแบบเข็มอนาล็อก ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอีกระดับ หากเข้าไปในที่ที่มีแสงน้อย แผงมาตรวัดของเชฟโรเลตจะเรืองแสงเป็นโทนสีฟ้า ice blue และนั่นคือเอกลักษณ์เฉพาะที่โดดเด่นของเชฟโรเลตนั่นเอง สปินจะออกจำหน่ายในตลาดประเทศไทยคือรุ่น LTZ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ความจุ 1.5 ลิตร เพลาราวลิ้นอยู่เหนือฝาสูบ DOHC 16 วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่ดูโอ VTT หัวฉีดเชื้อเพลิง Multi-Point ให้พละกำลังสูงสุดที่ 107 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้าใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบ Driver Shift Control สำหรับราคาเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการ เริ่มต้นที่ประมาณ 700,000 กว่าบาท มีสีให้เลือก 2 สี คือสีบรอนซ์เงินและสีดำ พร้อมกับเปิดให้ลูกค้าจับจองที่งาน 2013 บางกอก International Motor Show ครั้งที่ 34 นี้ด้วย และในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดตอีก คอยติดตามชมกันในช่วง Hot Issue